พี่คะเอาข้าวแต๋นไหมคะถุงละยี่สิบบาทเองค่ะ
ไม่เอาหรอกไปไกลเลยหนวกหู รบกวนคนกินข้าวจริงเลย ไปดิ
ขอโทษนะคะ
น้องน้องขายอะไรอ่ะมาหาพี่หน่อย
หนูขายข้าวแต๋นถุงละยี่สิบบาทค่ะพี่
เอาถุงนึงครับ เอาน้องไม่ต้องใส่ถุงครับ นี่ครับ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ครับ
เจ๊ครับกินเงินหน่อยครับ
ค่ะ นี่ค่ะกะเพราของน้องสี่สิบบาทค่ะ
ครับแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
นี่ครับสี่สิบบาท
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เจ๊เร็วๆหน่อยจะเอาเงินไหมเนี่ย
เอาค่ะ เอ่อ ของน้องกะเพราพิเศษห้าสิบบาทค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
เออเจ๊ กะเพราวันเนี้ยไม่อร่อยเลยนะครับ มันเผ็ดไม่สะใจผมเลย วันหลังอ่ะเจ๊กลับไปปรับปรุงด้วยนะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะเงินทอน
เช็คเงินก่อน โอเคครบครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขนาดไม่อร่อยนะเนี่ย อืมเกลี้ยง
เอาขนมข้าวแต๋นไหมคะ
ไม่เอาหรอก ไม่เห็นได้ไง ร้านก็ขายขนมอยู่เนี่ย ไปขายที่อื่นเลยไป เกะกะหน้าร้านจริงๆเลยเด็กพวกนี้
ฮัลโหล เออรู้แล้วไม่ต้องโทรมาแล้วนะ กำลังไปเนี่ยเออ ก็คนมันหิวข้าวอ่ะมันก็ต้องกินข้าวก่อนไหม กองทัพอ่ะมันต้องเดินด้วยท้อง เออ ก็รออยู่ตรงนั้นแหละอย่ารีบไป โอเค ตั้งห้านาทีสิบนาทีนะ เออ เออเจ๊เห็นกระเป๋าเงินตกอยู่แถวนี้ไหมครับ
กระเป๋าเงินเหรอ
ใช่ครับใบเล็กๆสีน้ำตาลนะครับ
อ๋อ รอแป๊บนึงนะ
ไม่เป็น
ใบนี้หรือเปล่าคะน้อง
ใบนั้นเออใช่นะครับอันนั้นของผมนะครับ นี่น้อง ขายของไม่พอกินหันมาเป็นขโมยแล้วเหรอ
ไม่ใช่นะคะ
จะไม่ใช่ได้ไง กระเป๋าเงินก็อยู่กับน้อง จนแล้วไม่เจียม คิดจะเป็นขโมยเหรอ พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง
น้อง ฟังน้องผู้หญิงเขาพูดกันไหม
ทำไมต้องฟัง หลักฐานก็ทนโทษอยู่ขนาดนี้ เล่ขายของดีๆไม่ชอบ อย่าไปกินข้าวฟรีหรือไง เจ๊ก็เหมือนกัน ให้เด็กพวกเนี้ยเข้าไปขายของในร้านเจ๊บ่อยๆอ่ะ ระวังของจะหายเอานะ ไปน้อง ไปโรงพักกับพี่เลย
ไม่เอา หนูไม่ไป หนูไม่ได้ขโมย
น้อง ถ้าเด็กผู้หญิงคนนี้ขโมยกระเป๋าน้องไปจริงๆอะนะเขาคงไม่มานั่งรอเจ้าของที่นี่หรอก
เจ๊คะ หนูเจอกระเป๋าเงินตกค่ะ
อืม คงเป็นคนที่มาเดินเล่นแถวนี้ทำหล่นไว้ละมั้งหนู
เจ๊คะ หนูขอนั่งรอเจ้าของกระเป๋าได้ไหมคะ
ได้สิหนูนั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้เผื่อเจ้าของกระเป๋ามาหนูจะได้คืนเขาเลย
ค่ะ
อ่ะนี่จ้ะ นั่งรอเลยนะ
แล้วทำไมเจ๊ถึงไม่บอกผมตั้งแต่แรกล่ะครับ
โอ้ยมาถึงก็พูดเองเออเองหมดทุกอย่างจะให้เจ๊แทรกพูดตรงไหนได้ไม่มีช่องว่างไม่แต่นิดเดียวเลย
เออ งั้นผมดูเงินในกระเป๋าก่อนว่าอยู่ครบไหม เออ ครบ ไม่หายสักบาท งั้นผมไปแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนสิ ไม่คิดจะขอบใจหรือขอโทษเด็กมันบ้างเหรอ ถ้าเป็นคนอื่นเก็บกระเป๋าเงินน้องได้นะเขาคงเอาไปใช้แล้วไม่มาคืนแบบนี้หรอก
อ่า ขอบใจแล้วกันที่ไม่เอาเงินของพี่ไปใช้เองอะ
แม่เคยสอนไว้ว่าถึงเราจะจนแต่เราก็ไม่เอาเงินของคนอื่นไปใช้ค่ะ
เออ ดีแล้วที่ฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ แล้วก็ไม่ลักเล็กขโมยน้อยอ่ะ งั้นข้าวแต่นพวกเนี้ยพี่เหมาหมดเลยนะ น้องจะได้กลับบ้านเร็วๆ
ขอบคุณค่ะ หนูจะได้กลับไปหาแม่แล้ว
มาเดี๋ยวเจ๊ช่วย เฮ้ยเอาถุงนี้ดีกว่า นี่จ้า ทั้งหมดเท่าไหร่หนูคิดเงินเลยนะ
ทั้งหมดนี่แปดสิบบาทค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทไม่ต้องทอนนะ ถือซะว่าพี่ให้ที่น้องเก็บกระเป๋าเงินมาคืนพี่
ขอบคุณค่ะ
น้องวันหลังอ่ะก็อย่าตัดสินคนอื่นแค่เพียงภายนอกถึงน้องคนนี้เขาจะเล่ขายของแต่งตัวไม่ได้สะอาดสะอ้านแต่จิตใจน้องเขาอ่ะน่านับถือมากเลยนะที่เก็บกระเป๋าเงินแล้วมาคืนเจ้าของได้แบบเนี้ย
ครับ ผมก็ต้องขอโทษเจ๊แล้วก็ขอโทษน้องด้วยครับ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วนะครับ
จ้า เออหนู เจ๊เห็นหนูเดินเร่ขายของแบบนี้ทุกวัน แล้วแม่หนูไปไหนหรอ
แม่อยู่ห้องเช่าค่ะ เลี้ยงน้องอยู่ตรงซอยห้านี่เอง
อ๋อ เห็นขายของทุกวันไม่คิดว่าจะพักห้องใกล้ๆกันนี่เอง แล้วอย่าบอกนะว่าหนูอะหาเงินคนเดียว
ใช่ค่ะ น้องยังเล็กอยู่ แม่ก็ไม่สบายอีกด้วย
อืม งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม พรุ่งนี้อะหนูไปรับข้าวแตนแล้วมาฝากร้านเจ๊ขาย เจ๊ไม่คิดเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียวเลย แต่ว่าหนูต้องสัญญานะว่าหนูจะเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอด
ค่ะ หนูสัญญาพรุ่งนี้หนูจะเอาข้าวแต๋นมาให้นะคะ
จ้า งั้นหนูรีบกลับบ้านเถอะ เห็นว่าจะกลับบ้านไปหาแม่ไม่ใช่หรอ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้า อ่ะ นี่ ดูรถด้วยนะหนู
ค่ะ